ผมอยากให้คุณออนระวังตัวหน่อยนะครับ เพราะผมคิดว่าคุณโกวิทไม่ได้ฆ่าตัวตายแต่ถูกฆาตกรรม
พอเลยค่ะผู้กอง ออนไม่อยากรับรู้อะไรอีกแล้ว แค่รู้ว่าสามีตัวเองต้องตายแล้วก็มีหนี้ก้อนโตไว้อะ มันยังเสียใจมากไม่พออีกเหรอคะ
บทสรุปของเงื่อนงำอำพราง
ปล่อยฉันไปเถอะนะฉันขอโทษ
เกิดเรื่องแล้วครับผู้กอง
เฮ้ยจ่าเรานี่นะ ผู้กอง
ใครดีใครเลว
ชายคนนี้ชื่อกิจเป็นแฟนคุณนิชาหญิงสาวผู้ตายครับ
รู้จักผู้ชายคนนี้ไหม
รู้จักไม่ได้ทำอะไรด้วย
ฉันนึกออกแล้ว ว่าแกต้องเป็นฆาตกร
บันทึกกรรมคืนวันพุธที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ เงื่อนตายตอนจบ